สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Counter Strike Go part ที่ 29 แล้วไม่ละจ้าไม่รับชมกันเลย ติดเข้ามาแล้วตลอดเลย เอาละครับ แล้วก็มาอยู่กับด่านทะเลทราย หนึ่ง อันนี้ผมเรียกว่าหนึ่งเลยแล้วกัน ถามให้ตอนเปิดคลิปอะแล้วแล้วแล้วตลอดเลยแล้วมึงจะห่อลิ้นทำไมแล้วแล้วแล้ว ชัดๆดิ แหมไม่ชัด พูดแล้วติดอะ เดินดังขนาดนี้นำไปก่อนเลยไหมพี่ ว้าย ปืนตำรวจเนี่ยหัวนัดเดียวตลอด ซื้อโล่ซื้ออะไรมาก็หัวนัดเดียวตลอด นี่สินะ เดี๋ยวเจอพลังของคนโสด เดี๋ยวมันดูถูกพลังของคนโสดนะเว้ย ดูถูก แหละดูถูกเถอะเดี๋ยวจะหนาว หนาวสิไม่มีคนกอดด้วย ประชดตัวเองจะชัดเลยชิบหาย ไม่รู้แหละ อ้าวทำไมพ่นไม่ได้อ้าว ตรงนี้ก็พ่นได้ทำไมตรงนี้พ่นไม่ได้ แหมต่อตัวกันขึ้นไปเนาะซูมเล็งยิง น้ำน้ำเนื้อเนื้อผสมน้ำผสมเนื้อ แพ้สองตาติดเลยครับ
Easy for ens, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt.
แพ้สองตาติด เดี๋ยว พลังเรายังไม่ตื่นครับเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอก อ้าวรูปหมด บางทีหมดก็หมดไว หมดไม่ใช่หมด หมดแบบแหละ ก็พูดไม่ชัดคือเดิมอ่ะ ทีนี้เราอาจจะแพ้ก็ได้ จอห์นวิก เฮ้ย จอห์นวิก มีคนฆ่าหมาของนาย จริงเหรอ ตำตำตำแย่แย่ไอ้จอห์นวิกเห็นโหดเลยอะ หวังเขายังโหดยิ่งกว่าอีก เดินย่องครับ เพื่อนแห้งผมว่าตานี้ผมแพ้อีกแล้วอะ ผมหวังพึ่งเขาได้ไหมเนี่ย สำหรับผมผมหวังพึ่งเขาไม่ได้อะ จริง บอกแล้ว จอห์นวิก แล้วรูปเขามาเสียชื่อหมด น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นพระเจ้าจอร์จมันยอดมาร์กอะไรงั้น แบบหอแต๋วแตกแหกชิมิอะไรงั้น ชิมินะ ไม่ใช่อันนั้นนะ พูดถึงหนังนี้ก็เก่าแล้วนะแล้วสารเนีย10 ล้อก็หนุกอยู่ เชเหรอเชขับรถ10 ล้อไหม หรือว่าจะเอาอันนั้น อีแพนเค้ก ระแวงเหมือนกันนะ
I'm throwing smoke. Throwing fire. I am planting the bomb.
แท่งทอง เออ เจอสไนด์อ่ะ อะไรวะ แหมดูควงมีดตบหลัง เอาเพื่อนคิวให้ได้นะอันนี้คิวตัวนี้ต้องเป็นของนาย แหม แล้วหนังผีขนุนก็ เรื่อง ถ้าถามกันมันก็ไม่ค่อยหนุกหรอก ผีขนุนนะ แต่มันก็ตลกเป็นบางฉากเพราะว่าแหมเอาคนตลกมาแสดงไม่ตลกบ้าเลย ใช่ไหม แล้วก็ หนังปอบนี้ก็หนุกนะ หนังปอบหนังไอ้อะไรนะไอ้ที่กินของเซ่นไหว้ศาลอันนั้นก็หนุกนะแต่ มันก็ไม่ค่อยหนุกอ่ะมันก็ตลกเป็นบางช่วงอ่ะ แง่ว่ามุกตลกอะมันไม่ค่อยมี แต่หนังผีไทยก็ตลก ตลอดนั่นแหละ สนุกไปอีกแบบ
Smoke! I'm throwing smoke. Molotov!
แต่สารแหน่10 ล้อเนี่ยตลกนะผมชอบดิ ตอนที่มาเล่านิทานกันนะหนุกดี แล้วครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายอยู่4 คน คนแรกเขานอนหลับ หลับปุ้ยเลย จำไม่ได้แล้วดูนานแล้วครับ ก็ถือว่าหนุกทุกคนลองไปดูหนุกดีนะสำหรับผม คนหนึงจะไปไหนวะ หอแต๋วแตกก็มีหลายภาคนะ อะไรทำไมสายหน้าเอาซะเป็นหนอนนั้นเลยหนอนไหม หนอนที่เขาทำผ้าไหมอันนั้นถ้าหิวปุ๊บก็จะตายหน้ายิ่ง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 ไม่ใช่นะ อะไรเนี่ย กดแล้วไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย มีหนังอะไรอีกเนาะมัน หนังช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีหนังเลยใหม่ครับส่วนมากจะมีหนังแนวแบบ ผู้ชายอายุเยอะผู้หญิงอายุน้อยเป็นแฟนกันส่วนมากจะมีหนังแนวนั้นออกมาเยอะครับช่วงนี้ ช่วงนี้หนังแนวนี้ออกมาเยอะ ก็ดี สำหรับคนโสดจนอายุมากแล้วก็มีสิทธินะ มีสิทธิ์ได้เมียเด็ก ว่าไปนั่น แล้วก็ หนังตลกส่วนมากหม่ำเขาจะทำออกมาซะมากกว่า ผมว่าชอบหนังผีแนวตลกเว้ยไม่รู้เป็นไรเป็นตลกดี แต่มันหายากแล้วไง อยู่ไหนอะ
Easy for ends, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt.
พลาดครับ พลาดอย่างแรง หนังแม่นาคก็ตลกอยู่นะ
Let's go, let's go.
แม่นาคพระโขนง
I'm throwing a flashbang.
ตั้งชื่อลูกได้โอเคมาก ชื่อมาก <laughs> ไม่ไปแล้วดีกว่า แหม่
I'm throwing smoke.
เดินไปทั่วเลยอะเราอะ โดนแล้ว ออกไปนี่เราโดนแน่นอน 90% ยางลบแล้วก็เต็มที่ โอ้ย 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 พลาดครับ เราพูดถึงหนังคนแสดงแล้วเราพูดถึงหนังการ์ตูนบ้าง หนังการ์ตูนเหรอ แหม หนังการ์ตูนช่วงนี้ที่ การ์ตูนที่เป็น The Movie นะ น่าจะเป็นหนังพวกแนว นกซะมากกว่า ไม่น่าใช่นกเพนกวิน เป็นนกแก้ว หนังนั่นแหละที่ผมชอบ มีอยู่แค่เรื่องเดียว เป็นหนังการ์ตูนนะ
Get back! Move back! Move back!
สารแหน่10ล้อ เยี่ยม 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 พูดถึงเรื่องหนังแล้วแม่งก็อยากกลับไปดูนะ แต่ดูแล้วเราแบบเหมือนว่าเป็นหนังดูแล้วเราชอบกอกันนะ พูดง่ายว่ามือแม่งอยู่ไม่นิ่ง ไม่รู้เป็นไร ผู้ชายนี่ต้องปลอมตัวเป็นผู้หญิงอะเนี่ย ต้องพูดค่าขาได้แม่งปลอมตัวแบบ เฮ้ย นายเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ ทำไมนายอยู่ดีกลายเป็นผู้ชายได้อะอะไรงั้น ไม่น่าใช่ <laughs> แหม หนังไทยก็ผู้หญิงปลอมตัวเป็นผู้ชายแค่พูดฮะนี่โอ้โห เป็นผู้ชายแล้ว แล้วอีกอะ <laughs> ติด บ้านคนเดียวเล่นเกมสนุก แต่เสียอย่างเดียว ตาไหนเพื่อน ใต้ตีนอะตาไหน พูดถึงนี้ก็เกมเคาน์เตอร์นี่ก็เป็นเกมบีบีกันนะครับ ใช้ลูกกระสุนบีบีกันคือเหมือนลูกกระสุนอัดลมอ่ะเป็นลูกกระสุนเซรามิกครับ เจอยิงปุ๊บแล้วก็ทำเป็นนอนครับในความจริงเขาทำแบบเป็นเซนเซอร์ก็ได้นะ ถ้าลูกเซรามิกโดนตัวปุ๊บก็จะขึ้นแบบหลอดเลือดแบบขึ้นว่าดาวอะไรงั้นขึ้นว่า ก็น่าจะดีอีกแบบนะครับ น่าหนุกนะ แบบเป็นเสื้อ ทุกคนเข้าใจไหมแบบเป็นเสื้อแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนที่เขาฟันดาบอะไอ้ที่แบบ เดี๋ยว ตะกี้มัวแต่พูด ไอ้ที่เขาใช้ดาบจิ้มแล้วแบบขึ้นเตือนตีดก็คือคุณโดน อะไรอย่างนั้น นั้นก็น่าหนุกดีนะครับแต่ก็คือนี้ทำเป็นแบบ เป็นเสื้อกรอบบีบีกันนะถ้ายิงโดนปุ๊บแบบยิงโดนหัวยิงโดนอะไรปุ๊บขึ้นแม่งขึ้นเตือนเลย อ้าวจะกดอะไรเนี่ย ขึ้นแบบขึ้นเตือนเลยแต่คุณโดนแล้วอะไรอย่างนั้น น่าหนุกนะ แบบถ้าไปเล่นแบบ แหมไม่อยากจะพูดนะ ผมก็ไม่เคยเล่นปืนบีบีกันหรอก แต่ดูแล้ว เกมพวกนี้ก็คือเป็นเกมแนวบีบีกันอยู่แล้วครับ หนึ่งเหตุผลก็คือที่มันเป็นเกมบีบีกันเพราะว่า เราตายแล้วเกิดใหม่ไงครับ ตายแล้วเกิดใหม่ ก็เป็นเกมเหมือนบีบีกันแหละเพราะเกมนี้ก็แค่ทำเหมือนเสมือนจริงเฉย ใครก็เคยอะ เล่นอยู่ปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเอ้ยก็เราโดนว่ะกดปุ๊บ F1 กดยกมือเนี่ยเดินเข้าฐานปุ๊บแล้วก็ออกมาเล่นใหม่ จะเอาอย่างนั้นเนี่ย บ้าบอ นี่ก็ทำให้ง่ายขึ้นไงก็คือแบบ มาถึงปุ๊บวับมาฐานเลยงั้นทำเป็นแบบนอนแห้งก็เห็นฝรั่งแล้วนะฝรั่งกันไอ้ที่แบบเล่นเป็นซอมบี้อะไรเอ่ย เห็นแล้วหนุกดี แต่นั้นบ้านเขาไงบ้านเราเป็นแนวแบบโอ้แมปกว้างมาก แมปแบบทะลุเขาอะ แมปทะลุเขาอะ แต่ไม่ค่อยเห็นฝรั่งมาเล่นบีบีกันในประเทศไทยนะนี่ผมก็ดูคลิปเขาอยู่ไม่มีเลย ที่เห็นส่วนมากก็มีแต่คนไทยแหละครับคนไทยก็ไม่ยอมถ่ายด่านอะไรให้ดูส่วนมากจะถ่ายแต่เอ้ยยิงกันอย่างงู้นแกล้งกันอย่างนี้ฝรั่งเห็นมี เซ็ง ถ้าดูแบบฝรั่งทำแบบแม่งแบบ ชอบเว้ยยิงแบบดีอะ ดูเพลินอะไรอย่างนั้น ดูเพลินมันก็ดีอยู่ใช่ไหมครับ ระแวงอยู่เนี่ย เขาอยู่ทางนู้น เอ้ย snipe ของเขาครับลายแบบเดียวกับเราเลย โอเคครับชนะ จอห์นวิกเขาขึ้นนำเพราะระเบิดหรือเปล่ารู้จักทรงแล้ว ไม่อะ MVP เขาได้ตั้ง5น่าจะได้เพราะฝีมือเขาเลยมั้ง
Let's go, my brothers. Flashbang. Flashbang.
ออกมาตี
Throwing a flashbang. Throwing fire.
มาแย้มกับพี่ เออ ยิงไม่โดนครับ เข้าหัวเลย โดนทุกเม็ด โดนนะแต่คนนี้เขาไม่เห็นครับ ยิงเขาหัวเฉยหรอก เสียง sniper ครับ ยังไงครับจอห์นวิกสู้ๆ เขามีที่กู้ไม่มีที่กู้ครับแต่เขากู้ทันอยู่ ไอ้ที่คุณเห็นเนี่ยหมาบ้านเราอะ ไอ้ที่คุณได้ยินเนี่ยเป็นหมาพุดเดิ้ล เดี๋ยวตะโกนให้ดูออม เนี่ยถ้าเป็นหมาบ้านเราอะเราแค่ตะโกนแค่เนี้ย เขาก็เงียบแล้วครับ เห็นไหมไม่มีเสียง ไอ้ที่ได้ยินเสียงเห่า เนี่ย หมาบ้านคนอื่นไม่ใช่หมาบ้านผม พลาดได้ไง ฟีดเลยครับพลาด ฟีด เอาอีกแล้วครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดไฟบ้านเลยมืดตึ๊บ เลยน่าจะสงสัยคนที่เดินผ่านไปผ่านมาครับ เอาเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ให้ตะโกนแค่คำเดียวเขารู้เรื่อง อันนี้เขาเห่าแบบเกรงใจไง ถ้าคุณได้ยินอ่ะ เขาเห่าเสียงน่ารักนะเห่าแบบเกรงใจ ผมคนแพ้สไนครับไม่ใช่อะไร เอ้ย ตะกี้คุณได้ยินไหม หมาบ้านผมเป็นหมาที่แบบเห่าแบบเกรงใจ <laughs> เขากลัวผมตีครับ พอไปดูแล้วไม่ค่อยมีคนน่ะ ชอบเห่ามั่ว
Are we rushing in?
เหมือนเห่าไป เรื่อยอ่ะเข้าใจไหม
Or are we going sneaky beaky like?
เหมือน ตอนเนี้ยเหมือนผมพูดไปเรื่อยอ่ะตอนเนี้ย อันนี้หมาใหญ่ครับหมาพิทบู
Grenade out.
หมาบ้านผมก็มีแต่หมาพุดเดิ้ลแล้วก็หมาพันธุ์แนว overheat แนวแบบบีบอะ อยู่สองตัว ลูกมันกับแม่มัน เข้าหัวครับ ว้าว
Defusing the bomb.
เร็ว เร็ว ต้องทัน ทัน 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 ทันอยู่แล้วครับ แค่ ทัน เอาเลยครับ แล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายกันแล้ว ตาสุดท้ายดิ ถ้าใช้คำว่าด่านนะนั้นต้องอีกเกมหนึ่งดิ ว่าเราจะได้เสมอหรือว่าแพ้ อีกเกมก็อยากให้ได้เสมอแหละ ดูดิ การนั้น
Throwing fire.
23 3 23 แนว
Throwing flashbang. Incendiary. Incendiary out.
ได้ยินเสียงเหมือน
Incendiary out.
บอทวิ่งมา อะไรครับ
Laying down smoke.
เข้าหัว ยิงแค่ น่าจะได้เสมอครับ
Deploying flashbang. Flashbang.
เสมอครับ แหมเสมอ ดูสิ ได้ของไหม level up เป้า โอ้โห ไม่ up ครับ ได้ไม่ได้ เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย